เอาแล้วเนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องสุกูสุคนนะครับ ผมสำหรับมือนี้นะครับ พี่น้อง กะสีภาพพ่อแม่พี่น้องมา จูดต่อหัวเสือนะครับ พี่น้อง โอ้ห่างไงที่เดียวครับพี่น้องคุณนะ คูณแล้วครับ โอ้จูดย่ามแรงครับพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ไกลเฮือนคนเนาะพี่น้องเนาะ จูดกลางเว้นกับย่านมัน ออกไปหาคนเนาะพี่น้องเนาะคุณนะ คุณแล้วพี่น้องเลยคุณนะ อ๋อโถู ครับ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  เอาแล้วเนาะครับพี่น้องครับ ขณะนี้เขาก็เดินทางเพื่อจะไปจุดรังต่อเนาะครับพี่น้อง โอ้ ลมแรงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ไปโดยซาเล้งสล็อตชเวงนะครับผม ออกจากบ้านนะครับ หลังจากที่เราไปเบิ่งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ทำทางวีวีวีครับ พอทางนี้เพื่อนมาบอกให้เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาออกจากบ้านในนี้นะครับ เพื่อนว่า เอ้ยไปเอาออกจากบ้านในเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางโดยซาเล้งนะครับ ประมาณจักสองกิโลได้ครับพี่น้องความไกลนะครับ ครับผมพี่น้องขณะนี้เราก็เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถึงห้างต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้างไงขนาดพี่น้องพี่นะ เป็นยังไงพี่น้องคุณ ฮังต่อเฮาคุณ นี่นะครับเฮาที่ทำการจูดนะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้จูดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าบ่มีผู้ถือกล่องเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีตากล่องนะครับพี่น้องขากล่องก็ลืมเอามานะครับมื้อนี้ อาจสิจูดตัดลงมาแล้วจังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่า มากหรือบ่มากครับได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องพุ่นพื้ปีพื้พื้อยู่พุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นพุ่น โอ้ยเฮาบ่ย้านคนจังได๋พี่น้องมา นี่พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เอาเอาจูดครับพี่น้องจูดครับอันนี้ เอาละเนาะครับพี่น้องหลังจากที่เฮาจูดต่อแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้องโอ้
ทางมันไง
อยากห่างมาเลยพี่น้องบ่มากครับ นี่พี่น้องห้างใหญ่ซื่อๆนะครับพี่น้อง ลูกบ่มีนะครับ
โอ้เสียดายดิมันเอาเร็วกว่านี้เนาะ
อยากห่างเลยพี่น้องเอ้ย
เอาส่วงวาง ข้างเต็มนี่โอ้พอดีเลย
นี่ครับพี่น้อง ห่างมาเลยคุณนะโอ้เสียดายดิ มันสิได้พอสองขีดบ่เลยพี่น้อง้
โอ
มันนี่พี่น้อง เอาเราจะไปแกะกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสิเนยได้หลายส่ำใดครับ
เดี๋ยวจะเอาแค่นั้น
เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮามาฮอดเฮือนนะครับบัดนี้ แกะถาดออกหนึ่งนะพี่น้องบัดนี้หนึ่งที่ว่าจังสิแกะนะครับ มันจังแกะง่ายนะครับพี่น้อง
เรียนเหยียบไหม
แม่แตกอื้อเลยครับ
แต่แต่แต่โอ้ย
นี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมแซ่บ
โอ้ยที่แม่แล้วครับพี่น้องเอ้ย แม่ยังยังอยู่
ให้เจ้ายังเกี่ยวมือไป เรียนไปใช้เอาเกือบเลย
มันมันจับมือขอให้ข่อยเอาดิตีกันเลยเนาะ
สีดแบบสีดมาหากันเดี๋ยวดิ
โอ้
เกือบถือกันพี่น้อง
แน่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 มาใส่อีกกันนี่
โอ้ยมันบ่ทันเบิดมันยังเหงาเนาะ
โอ้แม่ลูกมันคู่เดี๋ยวจะไปแตกมันมีลูกมันตีแตกลูกมันตีแตก
คุณน่ะ แม่นางมันออกมาใหม่
โอ้จูดบ่ใหม่พี่น้องย่านแม่มันตายหลาย มันสิออกมาต่อเจ้าของบ้าน
แน่แน่ตัวไหนแต่โอ้
ลูกมันนี่ไหมแตกบ่เลย
จังว่าแล้วลูกมันเก็บเอาลูกมันซะก่อน
อยู่ต้องกวาดให้มันสะอาดด้วยนี่ค่ะ
นี่เอ๊ะลูกหน่อยใช่ปะ
อีพ่ออีพ่อต้องกวาดให้มันสะอาดดิอย่าเรื่องเลี้ยงไตมันดี
เดี๋ยวเก็บเอาลูกมันก่อน มันเป็นนางเหมือนแบบนั้นเห็นบ่
เดี๋ยวเอาไปหนึ่งจังไหน หนึ่งถาดด้วยบอก
หนึ่งถาด
หนึ่งถาดหนึ่งถาดจะมาแกะ
อีพ่อ
เอาไปหนึ่งน้ำที่เอ๊ะ
อีพ่อต้องกวาดให้มันสะอาดดิเขาบ่กวาดให้
มันบ่เป็นโบ
สรุปผลงานครับพี่น้องต่อห้างแบบไง ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่น
ต้องห้ามกินเลย
ประมาณจักเกินกิโลได้ครับพี่น้อง โอ้
จำเขาไปหา
ใหญ่บ่ถึกทหารเนาะครับพี่น้อง นี่
นะ
ตัวละสองขีดนี่แหละครับพี่น้องคิดว่า
เดี๋ยวก่อนมัน บ่ถือจังหวะมัน
เอาจังได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ซับสไครบ์นำนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ